สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> เราเข้าไปส่องเห็ดเห็นไหมป่าเห็ด <laughs> ฝนมันตกหนักจ้าเราเลยเข้าไปดูใจร้อนมากเลยไม่มีเวลางานเยอะ เราก็เลยไม่ได้เห็ดมา2-3ดอกจ้าแล้วก็เลยมาดูได้ นี่ ไปดูไปช่วยเราเก็บเลยนะไปชมที่เราเจอเลยจ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เองไม่ได้อยู่ไหนเลย ผักตั๊กแตนยอดถั่วจ้าอร่อยมากนะอย่างเงี้ย หอมมากเลยจ้า เจอผักโอ้ยดูหอยทากดิตัวใหญ่ใหญ่ เจอผักตั๊กแตนงามงามเพื่อนๆ ดูนะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย งามมากเลย ว่าไปยอดเขายังกินได้อยู่นะนี่เนี่ยยอดอ่อนๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้กินได้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้เขายังกินได้อยู่เลย เราก็คนชอบกินผักนะ เพื่อนๆดูดินี่ ยอดอ่อนๆเขายังกินได้อยู่ เนี่ย เราพาชมดอกนี่จ้ะ ตั๊กแตนยอดถั่ว อันนี้ยอดเขาเนี่ย เล็กๆหอมหอม หอมไอ้ยอดเขานะเวลาเด็ดแล้วอะเนี่ย แล้วว่าเขาอร่อยดีอะ เพื่อนดู โอ้ยเราเหยียบตัวอะไรเนี่ยไม่ได้เหยียบหรอก <laughs> มันเป็น นี่ดอกเขานี่ ดอกสวยมากเลย นี่ยอดอ่อนๆ ตรงนี้งามอ่ะเป็นป่าแบบ นี่มัน5 โมงกว่าแล้วนะเรา <laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> เก็บผักตั๊กแตนก่อนอยากกินนะเรื่องอยากกินผักจ้า นี่อ่อนๆนะ เอาอ่อนๆนะคะ อ่อนๆยังกินได้อยู่ นี่ใช้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ หอมมันคล้ายๆกับ นี่ให้เพื่อนๆดูกอใหญ่มากเลยอันนี้ยังไม่เคยมาเก็บเลยตรงนี้เนี่ย เขาหอมเหมือนถั่วมากๆเลยจ้ะ นี่ วันนี้เข้าป่าเมื่อกี้ไปส่องเห็ดได้ เห็ดเหลืองมาหน่อยหนึ่งเนาะ ฝนมันตกชุกอยู่นะตอนนี้นะเราดีใจมากเลยฝนตก เพื่อน ยอดถั่วเหมือนยอดถั่วมากเลยจ้ะ หอม มันเหมือนมีรอยคนเด็ดอยู่นะ เนี่ยมีรอยคนเด็ดอยู่อะจ้ะ เพื่อนเดี๋ยวเราวางก่อนมันเต็มมือเรา อ่อนกำลังกินมากเลยเนี่ย ถ้าได้กินผักและกินข้าวมีแรงมีแรง เพื่อนดูดิ เนี่ยจ้ะ เป็นผักถั่วและดมแล้วกลิ่นเขาเหมือนฝักถั่วมากๆเลยจ้ะ หอมดีอะ ถ้าคนชอบกินถั่วนะ เพื่อนเดี๋ยว มานี่นิดนึง มันมีรอยคนมาเด็ดอยู่จ้ะแสดงว่ามีคนกินอยู่นะ นี่เพื่อน ดอกเขาสวยจ้ะ นี่ไงมันก็มีรอยเด็ดอะเยอะอยู่นี่ก็รอยเด็ดจ้ะ แล้วก็เก็บ เจ้าของเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันเก็บไปทำอะไรนะ ยอดอ่อนๆเพื่อนหยิบนิ่มๆเลยแหละแต่หอม กินแล้วมันเหมือนถั่วเลยแหละเนี้ย คิดว่าไม่ได้เก็บแล้วนะเนี่ยข้างที่ทำงานก็ไม่มีเวลาเลยจ้ะ นี่ได้เยอะอยู่นะดูดิ เดี๋ยวนะเพื่อนๆเก็บอีกนิดนึงนะ นี่จ้า ดูเลย ยอดถั่วนะทุกคน มีรอยเด็ดเยอะเหมือนกันนะ มีรอยเด็ดเยอะอยู่จ้ะ มีรอยเด็ดเยอะอยู่ แสดงว่ามีคนกินเหมือนเราเนี่ยรอยเด็ดทั้งนั้นเลย กินกับส้มตำอร่อยนะนี่ เขาเหมือนถั่วมากเลย โอ้นี่รอยเด็ดตึมเลย ดีใจจังมีคนกิน คิดว่าเรากินอยู่คนเดียว นี่จ้า ยอดอ่อนๆนะอร่อยเลยนะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ยอดอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะ เราแค่เอา อะไรนะที่ต้ม น้ำร้อนอะและเอามาราดนะเขาก็หมอบแล้วจ้ะ แล้วเราก็กินเขาก็ยังคงความอร่อยอยู่เลย เพื่อนๆดู ได้เยอะเลยนะ ว่าไปแล้วนี่ เลิกงานค่ำค่ะ2 อาทิตย์เนี่ยเรารับจ็อบเพิ่มวันละ7 ชั่วโมงจ้ะ งานเลยเลิกค่ำ จะหาคลิป ลงได้ไหมนี่ <laughs> เพื่อนๆช่วยเราดูหน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ ที่ได้ยินนั่นเป็นเสียงปืนนะ เขามีสนามยิงปืนที่เราเล่าให้ฟังอะจ้ะ แต่ว่าอยู่ไกลจากตรง อยู่คนละเมืองเลยจ้ะ แต่ว่ามันเสียงมันมาหากันได้จ้ะ หอมหอมเพื่อนๆ โอ้ยนี่ สะออนเลยเรา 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 ยอดถั่วนะเธอ ใครไม่เคยกินต้องลองนะจ๊ะ ดูดิ โอ้ น่ากินมากเลย นี่ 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 นี่จ้า นี่หน่อยนึง ยอดถั่ว นี่จ้า เอา พอละ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนี่เราได้ผักไปกินแล้ว ของอร่อยเลยจ้ะ ผักโขมจ้า ผักโขมฝรั่งเป็นผักโขมบ้านจ้ะ เยอะเลย เขาไม่สมบูรณ์จ้ะ เพราะว่ามันแล้งอะจ้ะ นี่ เขาจะมีขนเยอะเลยนะ จริงแล้วยอดขนาดนี้ก็กินได้นะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่เอาจ้ะ เขาไม่ค่อยสวยอะจ้ะ นี่ ผลไม้ต่อไปที่เราจะเก็บนะคะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ออกดอก กำลังออกลูกเต็มเลย อยู่ที่นี่ตระกูลเบอร์รี่นี่ไม่อดเลยจ้า ก็มีแต่เรานี่แหละ ท่าทางจะเก็บอยู่คนเดียว นี่ ก็ออกลูกแล้วจ้ะ นี่ตัวที่ทำให้ออกลูกอยู่นี่ <laughs> บินไปแล้ว <laughs> เยอะ ดกมากเลยจ้า ไม่อดเลยจ้าเรา มีทั่วไปเลย ตรงนี้เป็นดงเลยจ้า